สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาดสองคิวนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อ HITACHI นะครับรุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ด นะครับอ่า แอล เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เจ็ด นะครับตัวนี้นะครับก็จะเทียบเท่ากับรถตัก TCM L ยี่สิบ สาม เด๊ะๆเลยนะฮะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะ HITACHI TCM นะครับแน่นอนนะครับว่าเจ้ายี่ห้อนี้เนี่ยก็จะโดนใจกับลูกค้าที่เน้นใช้งานง่ายดูแลง่ายๆนะครับเพราะว่ายี่ห้อนี้นะครับเขาจะมีข้อดีตรงที่เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับรถหกล้อสิบล้อบ้านเรานะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตัวนี้เขาใส่เครื่อง Isuzu เข้ามานะฮะ Isuzu นะครับดูแลง่ายแน่นอนนะครับพวกอะไหล่พวกกองนี่ถูกแน่นอนนะครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเจาะลึกในส่วนต่างๆของตัวรถกันต่อนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มที่ปากบุ้งกี่นะครับตัวนี้นะครับบุ้งกี่ standard ของเขาเนี่ยก็จะเป็นไซส์ขนาดสองคิวนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับลูกค้าดูดีๆนะครับเหมือนเขาจะต่อขยายปากมาแล้วนิดหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ อันนี้ดูดูจากรูปทรงแล้วน่าจะประมาณสองคิวครึ่งได้แล้วนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็สภาพบุ้งกี่ของเขานะครับก็เนียบๆนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับเนี่ยนะฮะ สวยนะครับสวยเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาเป็นรถที่ใช้งานดันหิมะด้วยนะฮะแน่นอนนะครับรถใช้งานดันหิมะเนี่ยเขาจะใช้งานเบานะครับงานไม่หนักนะครับพวกเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยก็จะทำงานได้ค่อนข้างแน่นมากๆนะครับต่อมานะครับถัดมานะครับในส่วนของยางนะครับยางอันนี้ลูกค้าไม่ต้องแปลกตานะครับอันนี้นะครับจะเป็นยางที่ใช้สำหรับงานหิมะนะครับพวกนี้มันจะเกาะถนนได้ดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะ อ่าดอกจะเยอะนะครับเกาะถนนได้ดีมากๆนะครับลูกค้าไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็เบอร์ยางของเขาเนี่ยก็เป็นก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานนะครับของรถตักสองคิวนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับ เนี่ยนะฮะเป็นยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับ ให้ดูใกล้ๆนี่นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นยางของโยโกฮาม่านะครับหมดเลยสี่เส้นนะครับเป็นยางญี่ปุ่นแท้นะครับแน่นอนนะครับความเหนียวความทนทานนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับทนแน่นอนนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมุดเกียร์ให้ดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับ นี่นะครับเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับเน้นความดูแลง่ายนะครับดูแลรักษาง่าย maintenance ง่ายนะครับแล้วก็หัวเก๋งของเขาเนี่ยเขาจะมีที่นั่งให้สองที่นั่งนะครับเพราะว่าเขาใช้งานดันหิมะมานะครับงานถนนนะครับเขาจะมีคนขับที่หนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมีคนที่นั่งริมทางนะครับเอาไปเอาไว้ดูขอบทางอีกคนหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสเปคเอ่อหัวเก๋งใหญ่นะครับมีสองที่นั่งนะฮะแต่ว่าเอาไปก็ใช้งานได้ปกตินะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้มีแอร์มาให้ด้วยนะครับอ่ามีแอร์มาให้ด้วยนะไม่ธรรมดานะครับแล้วก็นี่นะครับ เขาก็จะมีสายนะครับที่เอาไว้สำหรับใส่ผ่านดันหรือว่าปาดคีบไม้ได้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็จะโยงสาย control นะครับขึ้นไปที่หัวเก๋งนะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูอีกทีนึงนะครับตอนอยู่ด้านบนหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันกันก่อน นี่นะครับ สวยมากนะครับ เนื้อตัวเนียนกิ๊กเลยนะครับคัสซี่สวยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ อ่าพอเป็นงานหิมะเนี่ยเขาก็จะมีบังโคลนหลังนะครับครอบหมดเลยนะครับ กันพวกหิมงหิมะกระเซ็นสาดตัวรถนะครับ อ่าเนี่ยนะครับกันรถผุกันรถอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวกันบังโคลนที่ดีมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับคุมหมดเลยทั้งล้อนะครับ เนี่ยนะสวยนะครับ ด้านหลังสวยนะครับ แผงหม้อน้ำก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับแผงหม้อน้ำอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สวยนะครับคันนี้นะครับ LX หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะเทียบเท่ากับ L ยี่สิบ สาม นะครับ สภาพยางอีกฝั่งหนึ่งก็สวยเหมือนกันนะครับ ใช้กันยาวๆแน่นอนนะครับ เนี่ยนะสวยนะครับ ลูกค้าดูขอบพวกเนื้อใกล้ๆนะครับคัสลงคัสซีไม่มีรอยผุนะครับ นะสวยเนียนหมดเลยนะครับหัวเก๋งก็ไม่ผุนะครับ เรียบเนียนทุกจุดบอกเลยนะครับ แขนก็ไม่มีรอยร้าวนะครับ โอ้สวยจริงนะครับคันนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านบนขวามือได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปนะครับ เป็นส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันบ้างครับ ว่าเขาจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาในด้านบนหัวเก๋งนะครับเนี่ยนะครับเบาะเขาก็จะมีสองที่นั่งแบบนี้เลยนะครับอ่าเอาไว้คนขับคนหนึ่งนะครับ แล้วก็คนดูริมขอบทางคนหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ สภาพเบาะเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ไม่ได้มีรอยฉีกขาดของเนื้อเบาะนะครับเนี่ยนะเบาะสวยนะครับ ก็เนี่ยนะฮะหน้าตาคอนโซลเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นฮีตเอ่อเป็นแอร์นะครับ ช่องแอร์นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็จะเป็นฮีเตอร์ได้ด้วยนะครับ เป็นได้ทั้งฮีเตอร์ทั้งแอร์นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ได้มีรอยผุอะไรเลยนะครับ เนียนมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าของเก่าดูแลรถดีนะครับ นะครับ ส่วนมากนะครับรถที่ใช้งานดันหิมะมานะครับ ที่ร้านเจอบ่อยๆนะครับ ส่วนมากนะครับ พวกขอบบางๆค่าไอตัวรอบตัวรถเนี่ยมันจะผุหน่อยนะครับ แต่ว่าพวกไอตัวนี้เนี่ยโอ้โหมาเนียนมากๆนะครับ ไม่มีรอยผุเลยนะครับ เรียบเนียนมากนะครับ แล้วก็เนี่ยนะ control ของเขานะครับ control ของเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าใช้เป็นเอ่อบุ้งกี่ตักธรรมดานะครับ จะเป็น control เดียวนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น control สำหรับงานผานดันหรือว่าคีบไม้นะครับ ที่อาจชี้ให้ดูด้านล่างว่ามันมี control สำหรับคีบไม้กับผานดันมานะครับเนี่ยนะเขาก็จะโยงเชื่อมมาที่ control ตัวนี้นะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานบุ้งกี่ธรรมดาเนี่ยใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เป็น control เดียวนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก่อนลองนะครับเดี๋ยวพาดูคอนโซลก่อนนะครับเนี่ยนะฮะ คอนโซลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับ อ่า นี่นะครับ สวยนะครับ ภายในภายในสวยนะครับ ด้านบนนะครับ ก็ไม่ได้มีรอยฉีกขาดของผนังเพดานนะครับ นี่นะสวยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองแขนกันนิดนึงนะครับ ความไวนะครับ เดี๋ยวกดตัวก่อนเลยแล้วกันนะ นะครับ นะครับ ก็กดตัวลอยได้สบายๆนะครับ อ่า ปั๊มยังดีอยู่นะครับ นะครับ ปั๊มดีนะครับ กดตัวลอยสบายๆ เครื่องไม่โหลดนะครับ นะฮะแรงปั๊มดีนะครับ พร้อมลุยงานนะครับ เอาที่กันแดดหลบก่อนนะครับ นี่นะครับที่กันแดดนะครับ อ่านี่นะครับ ครับก็ทำงานได้ไวอยู่นะครับตามไม้ตามมือนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับเน้นใช้งานง่ายดูแลง่ายบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับ นี่นะครับ ตอบสนองตามไม้ตามมือนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองวิ่งให้ดูกันนิดนึงนะครับนี่ครับปลดเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับเป็นตัวเบรกมือแบบใหม่เลยนะครับเนี่ยนะฮะ กดปุ๊บเนี่ยไฟเบรกมือด้านซ้ายมือก็จะหายไปนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ได้เลยนะครับ อ่าระบบขับเคลื่อนนะครับโอ้โหเบรกดีมากนะครับ ระบบขับเคลื่อนทำงานได้ปกตินะครับ อ่า เกียร์ดีนะครับเกียร์แรงนะครับ ใส่เหยียบนี่พุ่งปูดพุ่งปูดนะครับเนี่ยนะ อ่า นี่นะครับเบรกดีนะครับเบรกดีเกียร์ดีเครื่องดีนะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องให้ดูกันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะเครื่องยนต์ก็ทำงานได้แน่นปกติดีมากๆนะครับกับเจ้าตัว แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบขีดเจ็ดคันนี้นะครับเครื่องยนต์แน่นดีนะครับเนี่ยนะ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพด้านในของเจ้าตัว แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบคันนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปนะครับเป็นส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับว่าเขาจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับไป เนี่ยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์โคมัสุหกสูบเทอร์โบนะครับอ่าเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะครับตามสไตล์ของ TCM อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับหกล้อสิบล้อบ้านเรานะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับเขาใช้เครื่องยนต์เป็นตัว หก บี จี นะครับ หก บี จี หนึ่ง นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นในฝั่งของเทอร์โบนะครับก็จัดว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับเครื่องยนต์ก็ไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนเลยนะครับเนี่ยนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูในฝั่งของหัวฉีดกันบ้างครับเนี่ยนะครับ Hitachi แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยนะครับมาสวยนะครับคันนี้นะครับ เนี่ยนะครับฝั่งหัวฉีดนะครับเครื่องยนต์หกสูบนะครับเดี๋ยวลองดูสภาพใกล้ๆนะครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับ นะครับเครื่องยนต์ของเขาก็แห้งเนียนทุกจุดนะครับมาแล้วก็เนี่ยนะครับลูกค้าฟังเสียงนะครับเครื่องยนต์เขาก็ทำงานได้ค่อนข้างแน่นมากๆนะครับมาเครื่องยนต์แน่นดีปกตินะครับควันดงควันดำแทบไม่ออกเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว HITACHI LX หนึ่งร้อยสิบ เจ็ด คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัว HITACHI LX หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรด้านบนขวามือได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรของอัดโดยตรงเลยนะครับเนี่ยนะฮะมาสวยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวอาจจะมีวิดีโอตอนที่เราขับทดลองใช้งานรายละเอียดนะครับแล้วก็จะมี location ของที่ร้านเนี่ยส่งให้กันทางไลน์ด้วยนะครับเผื่อลูกค้าอยากจะลองมาดูมา test รถมาดูตัวจริงที่ร้านก็ได้นะครับเนี่ยนะฮะ มาสวยมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผมกับเจ้าตัว HITACHI LX หนึ่งหนึ่งศูนย์ เจ็ด คันนี้ครับลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ